สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุกคนเนาะพบพ่อกันคือเก่าพี่น้องเอบ็ดกับแบ็จ้ะน่องเชี่ยวป้าเชี่ยวป้าเพิ่นมาคลายกระถูกเอาจะย่าเข่าหัวคอยอะไรนั่งเอะผูกลุงลายลุงลายเนี่ยมันเข่าทั้งนั้นเลยฮะเย่าอะไรอ๊อกเอาดำแม่เชี่ยวตัวนั่นเลยเออเจ้าฟองมานี่แหละมุนมันมัรู้ เ <im> ดี๋ยวนั่นเบิ่งนั่นสิเล่ากันกระทึกเนื้อก็ให้เนาะเลยมามากระโตกนี้ประเภทใด๋ค่ะกระโตกนี้นั่ได้สิได้ตีนมันีใส่งหบ่บ่กระโตกนีตีนมีใส่งหโอ้งามเนาะอะยังว่าคือบุมลึงตึงตืดกดอนบ่โอ้ยนี่มันก็บ่อยากคักแล้วสิไปเฮ็ดดบัดนี้ ติงมาเต็มประเทศเพื่นบ้านพี่น้องไอ้ฟอกข้ามาแต่เวียดนามมาแต่เยอรมันตอนนี้เพื่อนกำลังสิแปลงโอ้ใส่ครีมอันนี้มันบอเมตสเตนเลสพี่น้องมันเป็นแบบสังกะสีเนาะยังเล็บเล็บ เล็กบก็เล็บเล็บบ้างแหละบ่เป็นเล็บแพ้เล็บแท้คือกัะเอน้องอีนเดียกระทามจะม้าเอา้เอานี่จะปูุกีด้วยเพื่อนชิตาวีนขายทุกบ้านทในพี่น้องใส่รถพ่วงน่นนี่แหละมีทุกอย่างที่อยากได้เนาะมีกระตตกมีมีฝ้ามีอย่าง

เคยเล่นมาอยู่2เมตรเชียวใช้ถือเลย2เมตเชียว2เมตเชียวแล้วถือเลยโอ้บาดนี้ย่านมาตลอดอยู่อยู่เมตรเชียวเลยเราเล่นใช้หนี้ตลอดเนาะเดี๋ยวเพื่อนสิประกอบตีมันให้พี่น้องแม่บุ๋มนั่นเออบุ๋มเจ้าเป็นพี่น้องกันปะพี่น้องกันงานบุ๋มเับาอยู่โอ้ยให้น้องคอยพูนเนอะบุ๋มว่านะ ที่ท้เราปินหัวจักกับเขาปับบุมโอ้ชัว่าเป็นเชี่ยวกันอลีกันเป็นบ้านมัแถวบนแถวบ้านอ่าบ้านบ้านองเต่บ้านยังนะน้องเตงหนองเต่งคอเฮ็ดมั่ยเฮืนมาองเคนเป็นเชี่ยวอีันเนาะใจนั่เอ ก็ต้องแต้มพี่นอกกนรลยเด้พี่นอกคอยนั่นล้ก็ฟูอยู่บ้านเดียวกันอีกไหบุ่มเน่กับมีบุ่มับเ็นเียวกันบอก้อไมหนไม่นเ็น่เนนไม่เมเห็นม่เม่น เ huh? ี็แห้งทุกคนช่วงนี้เนี yes> ่ยเดงเ็ดบ่อตเมก็เห็ดะช่วงนี้นาเห็ดอยู่ใชเห็ดเป็นลังเด้เป็นลังเลังกับเห็ดบ่อเห็ดยูเนอกเขาเ็นหด้นี่นี่นี่ทุหมดอัอย่าฟึงว้าอย่าฟึ่งว้าอเพืชแ้วก็ูกบเ้งบ้งบึ้งบึ้งเบตัวจริงมันต่อน น้องจากชื่อกระโตกเลยติดต่อไปเห็ดเพื่อนเลยพี่น้องวันบานีติดต่อไปเห็นเพื่อนตชนเื่อนไหมบุ่มกัเห็ดงามกวาบู่ชาวบ้านนี้ได้จะได้เห็ดงอีีาทีเห็ดแต่เห็ดงามแต่ลางเดียววัดนางบางนไเห็ดเน นช่บ้านเนยชาอบ้านวันสองใช่ยิงเอาพี่นาอันพลังละล่นี่เ่เ่อนีไปแล้วก็สู้ไปเบ็ดเปิดเบดเบชาห้ทื่อให้นั่งกัไดเมื่ออยากเิ้ดก่เอเบิเขาถามว่าังละละเจ้าเห็ดบในหอยปังนะ

แสดงว่าข да. ้างป่านี่ก็บั้างในฝนเฮ็ดนี่ฝนสีให้ลูกน้องเฮ็ดประกอบแล้วมันก็เป็นอันนี้พี่น้องเออเวียจ็บได้หนุ่ยบอกว่าเจ็บร้อมันยาบมันยาบก็แสดงว่าข้าวันหยากนี่พฝนจับได้ระวังแล้วมาป้งใส่รบอ่รื้ว่ามะป้งเลยจอดใส่อีกบ่ปะเขาก็ยิงใส่จอดติดแต่ว่าเนาะ เขาปเขามาประกอบคนเขาใจว่าเอาไปทางตีนมันก็ยากเลยเนาะไปทางตีนเนาะมาประกอบอาเวลาเจือเรก็มาประกอบมาีิน้องอันนี้นั่นกันคอยดังกบบุ้งสะเลียหายทองไฟก็บอกบอก เอาแต่สองใบขนังบุบุ่มนี่ใ้ดใช้เบอร์หน่เด้อองบ่งบอกนางนี่ชอดปึงเได้ชีเชียงกนไหนก็ชื้อได้ลุงชีเชียงกันไหน่นซื่อได้กันไหนเป็นนางนี่รูปึงเนไ้เนื้อดิ่งอะไร้ง กะจะกำลังจาะใครแต่ลายมันงามเนาะลายมันงามช้ำยุคนในเฮือนนะกระตูนนี่อันนี้หน่อยกว่าบ่อรื้อช้ำกันเนาะจะขึ้นวันน้อยๆ่ไแต่ว่าลายมันงามนั่นมาลุ่นใหม่ดีเลยอ่าลุ่นใหม่อันนะบ่มีลายนี่เฮือนนะอันนี้ลายงามโอ้มันกันหนักอยู่น่ะคำว่าโคกเซนนี่พอดีงามช้ำนี่นะ เจ้าพักอยู่ใช้ในพักในปากซองนี่บรุยสวรรค์หมองนะชุดจะได้หมอน่ะหมอนชุดเช้าดื้อชุดหนึ่งเกีดล่อยหนึ่ง มาแทนแล้วอยากลงมาลินแล้วอะไอันหนึ่งแล้วกันนะยังบเแล่าจากอานแ <c oughs> <c oughs> ล้วตัประกอบตีนน่าน่าน่าครบถูกจังฮะกัเียข้นกยิมยิมันสูบ ย <mile inside. S 2> ่งอันนี้นะผู้ขับปัดขี่เงยง่ายนะบอชื่อเอาตี้ทุกีไข่น้ำนี่ไเบีย้เบียเียางโราเียวนเออไม่ได้บ่อยสามสิบห้าเพิ่ง ลอยกาบาทลอยกาบาทเทราัพทานี่แหละเทราัพทานี่แรกยังได้นี่ยฮะยังได้้วยแหลอ้คือโตหลายแท้แม่ความเพินเพินวันรแม่้มเพินอยู่ พ่อข่าพ่อข่าใจดีเลยพี่น้องแนวๆขึ้นอดกันทั้งลุมที่เจะขึ้นทกันเเออแม่แก่นมัดไว้ซื่อมัดจะทุกพีดแป๊บนึงคนโหลดหายพี่น้องสามสิบห้าพันหรือส้าวพันลดไป สิบห้าพันบือนนี่แคนี้ก็เรือแตกแล้เพื่นว่าือแตกเลยเอรถไหนตหนต้งซิบหาดได้ขั้นแข่งลายมันกับบอ,นอ,นะอบลนั่นเลยเนาะทุในห้องนำ้ำป้าผู้บ่าเอารถขึ้นมานะเอาขึ้นไปเพื่อนลว ก็ขาใจดีพี่น้องอันนี้กับเพื่อนอื่นจักอันกระโตนี่ซีอันเด้เนาะซีอันนี่เอิหาอันบอกว่าหาอันนี้เอิญพันสองลดยังเหลือแปดอยอันนี่แหะคลขายะใบละสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบธรรมดาล่ะธรรมดาพันห้าโ้ธรรมดาพันห้าเพื่อนว่าพี่น้องวันนี้ฝนลดหายลดหายเจ็ดลอยมันยังเหลือแปดลอพอขา ประเทศเพื่อนบ้านเพคนใจถึงอะไรพี่น้องเลยรถให้ครึ่งหนึ่งน้ำมาถึงบัป้ามือบ่เตี้นี่ ขอบใจเดวิน้องเด้อท sì ี่เข้ามาเิ่นขอกันคลิปนะสบายดี้่มันกระดูกไม่ด